สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง นี่ เรียบร้อยแล้ว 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 รอเช็คระบบไปเลย
คุยหน่อยเสียงดังเลย
อ่ะฮะ
คุยหน่อยก็เสียงดังเลยนะ
เออ บอกเนี่ย บอกเนี่ย เอาพูดน้อยๆคือเสียงดังเนี่ย เอา เขาจะว่าพูดน้อยๆคือเสียงดังเนี่ย
นกหวีดพวกใหญ่ได้ล่ะ
ฮะ
เป่าเสียเดียวทหาร ทหารยังแล่นเนาะ กะละนกหวีด
เห็นบ่ เห็นบ่
เห็นบ่ เห็นบ่ นกหวีดมันศักดิ์สิทธิ์ที่ตายนี่ โอ้ย เห็นว่าตัวน้อยก็โยนหน้าโยนหลัง บ่แม่นลูกบอลเด้ แทงจักบาทเด้ โอ้โห เออ มีหลีว่ะ
โอ้ นกหวีดบ่ได้ใหญ่ติ
โอ้ย มันบ่ใหญ่ แต่ในร้อยก็ย่านเนาะ
เป่าปิดเนี่ย
ปิดแต่เดียว จักตาเหลือกตาล้นหมดแล้ว เออ ลองมันเสร็จแล้ว
บอกอีกก็ถืกอีกก็เนาะ
แม่นบ่
แม่น
แต่นักฟุตบอลเตะเสียงนกหวีดยืนหมดแล้ว
อันที่มาเสียงดังนี่คือแล้วแล้วบ่เนี่ย
แล้ว แล้ว แล้ว
เอาคือแล้วเร็วแท้
เอาคนทำงานเนาะ มันนั่งหยอกกันคือไฟเด้
ไม่เฮ็ดบ่าย 3
แม่นบ่
4 โมงยังบ่ทัน 5 โมงแล้ว
บ่มันนั่งหยอกกันคือไฟเลยยังก่อนเลย บ่เฮ็ดบ่แล้ว
เป็นจังได๋
จอเขาเฮ็ดหันแล้วเหรอ อันนี้ไฟเฮ็ดตั้งแต่เที่ยงพุ่น จักเฮ็ดหยังอยู่
ไฟมันฮ้อนด้วย
เกี่ยวกันดอก เฮ็ดตั้งหยอก บ่ตั้งใจทำงานนี่หว่า ตั้งใจทำงานน่ะสิ เวลาทำงาน
ได้ด้วย
อันนี้คือฟ้องลุงปิยะใช่ไหม
แม่น ฟ้องอยู่แล้ว ผมฟ้องอยู่แล้ว
ฟ้องไหนนะ บอกลุงปิยะเนี่ย
แบบว่า โอ้ย
ไฟตั้งแต่จักโมงนะ ไฟนะ
ทำงานมามันนั่งหยอกเบา
ไฟตั้งแต่จักโมงนะ ไฟนะ
ตั้งแต่เที่ยงพุ่น
ถ้าวันเนี้ย
โอ้ย 5 โมงบุญเนี่ย ผมบอกให้เลย ทำงานบริการเลย
ได้ครับ ได้ ได้
ขอร้อง ขอร้อง
ต้องย้ำติดนี่มันซ่าแล้ว ต้องเบิ่งย้ำเจ็ดนะครับ บัดเนี่ย
ทำงานแล้วขยันแข็งแข็งคือยังเบิกกันเลยนะ เบิกกันในไฟเนี่ยเลย ไฟว่าสั่น แต่ว่ากินข้าว ช่วยด้วย โดน โดน โอ้ย เห็นว่าตัวน้อยก็โยนไปโยนมา เอาข้างรถ ตาย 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 เออ มันลงอีหลีนะ
หนาเลี้ยงละ
มันลงอีหลีเด้อ
ตายเลย ตายเลยประมาณได้ป่ะแม่
เออ
ตายเลยประมาณได้เนาะ
ตายแล้วว่ามันสิว่าพิการผู้ใดมาเลี้ยง
ล็อกไหมบ่
พอแล้วนะ
ล็อกมันดิ
เอา จังว่ากัน
อันขึ้นเขาล้อเจ้าเลยเนี่ย
เอา บอก
เออ
ว่ามันหมดแล้วมันสิไต่ไปงอกๆ
เออ
นี่คนนะคะ
กองจอง
กองจองมันก็ย่านตายแล้วมันไปแล้ว ร้อยหนึ่งก็บอกแล้ว โอ้ย
นี่ครับพี่น้อง โอ้ เรียบร้อยแล้วบัดนี้
เอาเลย เอาเลย ขอให้ประกันสั้น
นี่ครับพี่น้อง บ่หยอกบ่โน่มวลทีมงานกับประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว มันก็สุดเท่านั้นแหละ ฮะ ใส่สีแล้วเตี้ย เออ เข้าท่า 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 นี่ครับพี่น้อง ว่าก็ว่าหยอกกันบรรยากาศ ยามแล้วเวียกแล้วหยังพี่น้องนะ รอปั่นอย่างเดียวพี่น้อง โอ้ สวยงาม นี่ พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว โอ้สุดยอดเลยพี่น้องนี่ นี่ครับเวลาแล้วกันเว้าหยอกเว้านัวกันพี่น้องทีมงานเฮาบ่มีหยังดอก นี่บรรยากาศสุดยอดเลย อากาศดีมากเลยพี่น้อง นี่แหละพี่น้องคือความสามัคคีกัน คน จอจอจอ จออย่าเสียงดังนะจอ ยืมไฟมันยืมสายมันอยู่เนี่ย <laughs> นะ คนน้อยบางด้านคนน้อยมันก็จะเอาไปเก็บ <laughs> ขอโทษ ขอโทษขออภัยแม่
ใส่ก็ยังสิเป็นให้แพงไรครับ
บ่แม่ขอโทษขออภัยกัน
หัวอยู่ใส่
เขาเจ้าเก็บไปอยู่
บอกเอามาให้เนี่ยผมจะไปใส่
มันมีสมุดเหรอ
เอาเจ๊งเจ๊งเจ๊งจังหวะนี้เจ๊ง
มันมี คอยมีสมุดเหรอเมื่อนั้นก็ถอดแค่สามอยู่นะ มันมีแค่นี้เลย
หัวหนึ่งหัว
นั่นแหละครูอยู่คุ้มข่อยเห็นสมุดเลย
ตัวนี้ก็มันมีบ่หัว
บ่มีคุ้มข่อยมีสมุดเห็นสมุดไหม เมื่อนั้นถอดแค่สองอันเนี่ยเดี๋ยวจะถามเลยคือหาเบิ่งกันเด้อไปนี่ อ้าวก็จะเอาตัดหญ้ายังไงนะ โอ้ตัดหญ้าใส่เนี่ยจ้ะ ปาด เดี๋ยวถามเบิ่งถามเบิ่ง นี่พี่น้อง โอ้ เพื่องานนี่โดยเฉพาะเลยผลบรรยากาศ นี่พี่น้อง วอหยอกวอนัวกันเลยพี่น้องเนาะนี่สุดยอดเลยดี เรียบร้อยแล้ว รอปั่นไฟอย่างเดียว เสร็จทุกระบบ รอปั่นพี่น้องไฟเฟยกันแล้วแล้ว จอกันเรียบร้อยแล้วพี่น้อง สวัสดีอาจารย์ที เป็นไงทุกคนติดตามหน่อยแล้ว อ้าวขึ้นหน่อยเนี่ย พี่น้องเอ้ยคือบอกไปติดตามแล้วเนี่ย เมื่อนั้นก็ทายอยู่คนกับเบิ้งบักหลายหนึ่งให้ร่างใจบักหลาย ติดตามเราแน่เห็นว่ากระได
480ดีบ่บ่ตัว
แต่ใส่มาเบิ้งด้วย โอ้ยมาติดตามอาจารย์พี่นะเนี่ย มันเป็นยังไงเนี่ยเจ้าบ่ค่อยลงมันบ่
แม่น
นี่แหละเหตุผล เจ้าต้องลงคลิปเด้
ลงอยู่ลงอยู่สิลงอยู่คือ
บ่เจ้าอยาสิลงเจ้าต้องลงเด้
พอช่วงหันมันมีไม่มันก็ต้องศึกษากัน
เอาตอนนี้โอเคบ่
ตอนนี้
เจ้าฝ้าวไทยได้ นี่ น้องครับฝากติดตามอาจารย์ทีนะพี่น้อง498 4เหรอ พี่น้องดันๆเนี่ยเจ้าต้องลงนะเนี่ยอาจารย์ที นี่พี่น้องมือมิกสาวน้อยลำเพลินโชว์พี่น้องเด้อเนี่ย เจ้าต้องลงคลิปเด้อ
แม่นครับแม่นแม่น
ฝากติดตามนะพี่น้องเอ้ยหอดพันในถอยเล่านั่นเถอะ นี่ครับพี่น้องให้แรงใจปล่อยเพิ่นปล่อยเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นจัดการเองนี่ครับพี่น้อง ตอนนี้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ว่าหยอกว่าหยอกกันเนี่ยบัดเนี่ย หยอกกันตัวบัดเนี่ยเดี๋ยวเบียกเด้อ เออ รอบปันอย่างเดียวตัว สิแล้วซาแล้วเลิกสุดท้ายก็รอบปันนี่พี่น้องนี่ครับพี่น้อง เอาจะลืมพี่น้องผู้ใดกะ เขากุ้มเขากุ้มเขากุ้มเลยเขากุ้ม16 17 18ผู้ใดหมานไหมล่ะ เนี่ย ฮะ ใส่ ยังไม่ทันทราบเลย เมื่อใส่คุมปิดเป็น16นะ เออ อ๋อพี่น้องครับเฟรมหมาเลขนะเด้อมาเด้อเลขที่บ้านยังออก00เงืดไหล มีทุนงานแล้วฝันวังเศร้านี่พี่น้องพี่น้องได้ผู้ใดได้เห็นคลิปบ่าวตุ้ยเนาะเพิ่นว่าเพิ่นฝันได้เงินหมื่นนะพี่น้อง เขาเรียกว่า10,000กับ00เท่านั้นตัวผู้ใดสิมาซื้อออกอีหลี เอาจังไดก็ให้แรงใจกันพี่น้อง โอ้เลขบ้าเลขบ่ออก00นะพี่น้องนี่ สุดท้ายคติก็คือเหือบ่ออกบ่ได้เงินดอกพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวเรื่องพี่น้องมานี่วัดศรีโพธิ์ทองรัตนาราม เนาะ บ้านพรสวรรค์ ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีพี่น้องนี่ อย่าลืมมาให้กำลังใจกันพี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศทั้งหน้า ตอนนี้เรียบร้อยแล้วทุกระบบแล้ว รอปั่นอย่างเดียวเนี่ย นี่ครับพี่น้อง ว่าเบิ่งบรรยากาศทั้งหน้า นี่ก็มาอุดรต้องต้มเส้นพี่น้องไม่ต้องห่วงเลย อะไรอะไรพี่น้อง พ่อค้าแม่ขาย นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศหน้างานพี่น้อง น่าจะเป็นทีมงานไหน น่าจะเป็นทีมไอ้นั่นน่ะ ทีมไอ้อินดี้สมาย ใช่น่าจะเป็นอินดี้สมายอ่ะ แม่ลีพี่น้องมื่อนี้พบกับอินดี้สมายเด้อพี่น้องเด้อ แม่ลีพี่น้องอินดี้สมายเฮา นี่ วันนี้พบกับไลฟ์อินดี้สมาย แม่ลีครับอินดี้สมายนี่ มาแล้วทีมไลฟ์สด เนี่ยผู้ใดถามหาทีมไลฟ์สดนี่มาแล้วเนี่ย อินดี้สมายพี่น้องวันนี้ เขาจะเลื่อนพี่น้อง16 17 18ฝากขอบคุณพี่น้อง ปวดแล้ว ปวดแล้ว
สวัสดีค่ะใช่คนเมื่อวานไหมที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยใช่คนเมื่อวานไหมที่นั่งอยู่ตรงเนี้ย
ปวดแล้วปวดปวดปวด ใช่จ้ะใช่
ถ่ายคนถ่ายหนูไว้นะ
จ้าโอ้ยคักหลายน้อยหลาเนาะ เอาครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำหรับคลิปหน้าจะพอใหม่ เพิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องเนาะ ไปก่อนครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ